เราจะไปที่บูธต่อไปนะครับของน้องมะนาวนะครับ เดี๋ยวให้น้องมะนาวแนะนำตัวครับ แล้วก็เล่าถึงผลงานเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวมาสิรี สุวรรณภูมินะคะ ก็
ครับ
นี้เป็นการออกแบบสื่อโมชั่นกราฟิกนะคะ เรื่อง NFT นะคะ ก็เนื่องจากว่า NFT เนี่ยในปัจจุบัน เป็นกำลังเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นนะคะ แล้วก็สื่อนี้จะสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่สนใจการขายงานศิลปะออนไลน์ค่ะ
ครับ
สำหรับใครที่สนใจนะคะว่าถ้าเราจะทำ NFT Art อย่างเงี้ยนะคะ จะต้องเริ่มต้นยังไง จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ครับ ก็เป็นสื่ออันนี้เป็นผลงานของน้องมะนาวเองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือน้องมะนาวเองเนี่ยก็สนใจในเรื่องของ NFT อยู่แล้ว แล้วก็ลงขาย NFT ด้วยหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ยังไม่มีโปรแกรมที่จะลงขายนะคะ แต่ว่าเป็นตัวอย่างผลงานนะคะว่าถ้าภาพแบบนี้ภาพนิ่งแบบนี้นะคะ
ครับ
จะเหมาะกับการลงขายใน Foundation ค่ะ ส่วน
ครับ
ภาพ Character Design ที่เป็นคอลเลกชันแบบนี้นะคะ จะเหมาะกับการลงขายใน OpenSea ค่ะ
ครับเรียกได้ว่า in trend มากๆเลยนะครับกำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ เรื่องของ NFT Art นะครับ ขอบคุณน้องมะนาวนะครับ